สวัสดีครับ น้องคานี่ ณัฐพิสิษฐ์ เลิศมุกดานะครับอายุเก้าขวบครับ น้องคานี่อยู่ชั้นป .สี่ ครับ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหมนะครับ เหตุผลที่ผมชอบทำอาหารนะครับ ก็คือน้องคานี่นะครับก็อยากทำอาหารให้คนที่รักกินทั้งน้องของผมนะครับ แล้วก็ให้ทั้งครอบครัวกินครับ แล้วก็เหตุผลที่อยากเป็น MasterChef Junior นะครับ ก็คือน้องคานี่นะครับก็คือแบบ เห็นดูมานานแล้วดูตั้งแต่ซีซั่นแรก MasterChef ครับ แล้วผมก็อยากมีใจรักที่การทำอาหารครับ ผมก็อยากจะแบบเป็นแชมป์ได้บ้าง แต่ก็ไปดูกันเลยครับเทเดวันนี้นะครับน้องคานี่จะทำข้าวหุงมันกุ้งครับ วัตถุดิบที่จะมีนะครับก็คือจะเป็นอ่าเป็นผักชี แล้วก็จะใช้รากผักชีด้วยเนาะ แล้วก็พริกเขียวเพื่อทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แล้วผักชีก็เอาไปทำด้วย แล้วก็กระเทียมครับ ไว้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เอาไปคั่วให้หอมๆกับข้าว อบข้าวหุงมันกุ้งของเรานะครับ
แล้วก็อันนี้นะครับน้องคานี่จะใช้เป็นกุ้งขาวครับ ใช้เป็นแปดตัวครับแรกเราจะมาแกะกุ้งกันนะครับอ่ะตอนแรกนะคะเราก็แกะตรงนี้ เพื่อที่จะได้แกะง่ายๆมาล้างวัตถุดิบกันนะคะนี่แล้วก็
เป็นตัดรากผักชีก่อนนะครับ
รากผักชีไปทำอะไร
รากผักชีนะครับ ก็จะเอาไว้เพิ่มความหอมไม่ให้มีกลิ่นคาวของกุ้ง ตอนที่ใส่ไปกับข้าวครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับน้องคานี่จะมาผัดข้าวนะคะแต่ว่าเราต้องหาทำการทุบรากผักชีกับกระเทียมก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยดำลงไปด้วย
ก่อนอื่นเราต้องซาวข้าวก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ซาวข้าวนะครับ อาจจะมีตัวมอดหรือมดซ่อนอยู่ด้านใต้ก็ได้ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาอ่าเครื่องเคียงที่เราตำไว้แล้วนะครับ เอาไปผัดกับข้าวครับ แล้วก็ใส่มันกุ้งลงไป เรามาเปิดแก๊สกันอ่าเมื่อกี้นะครับน้องคานี่ผัดเพื่อเอามันกุ้งออกมาแล้ว แล้วน้องคานี่ก็จะเอาหัวออกนะครับ หัวกุ้งออก แล้วต่อไปเราก็จะใส่ข้าวสารลงไปเลย ครับแล้วก็ใส่น้ำสะอาดไปแล้วนะครับ ประมาณอ่าเลขสองครับ เดี๋ยวเราจะวัดข้าว ระหว่างที่เราจะรอข้าวสุกนะครับ เราก็จะทำ
น้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับอ่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเอารากผักชีมาหั่นนะฮะ ใส่ทั้งหมดค่ะ นะเสร็จแล้วเราอันนี้น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มซีฟู้ดครับสูตรเด็ดอ่ะเราก็จะใส่กระเทียมลงตำก่อนนิดนึง ใส่ใส่พริกลงไปเลยดีกว่า ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปตำ ใช้พริกเขียวนะครับ ตำให้ละเอียดเลยแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับ ใส่ไปหมดเลยตวงมาแล้ว เราก็จะใส่ไป น้ำปลานะครับใส่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนะ
อืม แซ่บมาก เมื่อข้าวเราสุกแล้วนะครับ น้องคานี่ก็จะใส่กุ้งลงไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูข้าวกัน
ว้าวน่ากินจังเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับคือเราจะอ่ะนี่นะใส่ถ้วยลงไปก็คือเราจะตักข้าวก่อนนะตักข้าวใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่เราจะได้จัดจานสวยๆ โอ้น่ากินมาก
ครับข้าวหุงกุ้งสูตรคุณแม่นะครับ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรผักชีนะครับ แล้ว เราจะใช้กุ้งขาวในการทำนะครับ แล้วก็เอาข้าวสารนะครับ ไปผัดกับกระเทียมพริกไทยดำรากผักชีหอมๆแล้วก็เอาไปหุงในหม้อหุงข้าวครับ เราอยากให้เชฟลองกินนะครับ บ๊ายบาย
ชิมให้ดูหน่อยไหม
ได้ครับ ชิมให้ดูนะ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นี่ข้าวก็น่ากินมาก กินกับกุ้ง นี่เดี๋ยวเราจะลองชิมกุ้งก่อนนะครับ นี่แบบนี้ ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากแน่นะ หืม กุ้งเด้งมากเลยครับ กินกับข้าวร้อนๆหืม อืม ฝากคันนี้อ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย